ป๊อบโทรกำนันเพิ่นใดเฟสผู้สาวพี่น้องตอนนี้ผู้สาวก็มีแต่ผมงามเนาะผมเบาก็มีแต่ผู้สาวเท่าเนาะผมเบาก็มีแต่ผมเทาเท่าแจกเฟสกันนึกกระถึกอายเด้ออายเด้ไอ้เด้ได้แต่เฟสจะเข้าสี่องหรือบอเข้าจะถักมากคอยตอบเสมอเนาะ <Man. S 2> ค,คือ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 อา้านด,ด้วยคำค้อนเจ้าอหันนะคอลมควของเราคือความหักขจาวพอถักความหักกับพอกเกิดได้วันเจียบ <c oughs> สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ผมกับสองเบาะสัญญาคือเก่าพี่น้องมาบานแบบส้นนับบดในพี่น้องกับบริษส้นนับบดไปได้น้อยดูบานมงคลข้ามดินดำน้ำซุ้มพี่น้องถือว่าวคนข้ามดินดำน้ำซุ้มเป็นสัญ,ญลักษณ์ของบานและการข้ามพันของบานเนาะพี่น้องไปเบิ่งนน้ำขันว่าเป็นจิ่งได้มวนหรือบบ่องมวนพี่น้องแซ่ผู้สาวบริษัทื่องบริยามไปไปเบิ่งนน้ำขันเลยพี่น้องไป

ฮอตจุดนี้บ่หูน้องอพี่น้องันแลกบับบริดัเขากันทะเลบารา,าสะพัดเท้า,าตลอดนะ

เจ้าได้ขายอยู่บ้าเจ้าบริขายใหม่ทเทไรนะฮะเพาใหม่ได้สักเ้าใหม่ซ้ำครับเ้าเพาใหม่ซ้าบัดบัดสิเมินหรือสยมัสื่อซอยแมนตนน้นในยังห้าหรอกที่ขาดยังีิวที่ข,ขยังว ใ้าอยู่พี่น้องเลยใช่อยู่าวบ้านได้ไหเออได้ทีได้าวบ้านวันได้าด่อลงแข่งลงฟาชาวเมืองส้นเออีน้ลองลับจัดอันนี้เมืองส้นพี่น้องกิลอไรนแมนนี่แต่ผู้เช่างามมาจะคนผู้เช่น้องเดิมบอนจบอลแก้วมาซอันนี้ได้สั่งอย่าลืมอย่าพาดเางคตแมนเาวสาางามๆในเช่าองค์โคตไดในแบบในใด คันคีไล่แบบซีฮันเทสลีแบบนี้ฮะเสแบบเปาลาเนี่ยเออเอได้เขาว่าบสาวบับแหอย่างอยปดใแซีเลยสาวพ่งส้างเลยแบบนี้แหละลเป็นความสัญญาฮูดีนี่สาวพงส้างเลยแม่จุด้ก็จบเป็นกับมาอุ้ยอันนี้ไม่จัวเอยนี่ม่

แพลนได้ขายจะไม่เลยาี่นสี่กรเาได้ขายอย่ได้ายไ้ขยลายพันใหม่แล้วเนาะจะ้จเข้ามาตัดนาขายตัดนาเด้อาอนันไม่ตันนา มาผู้สาวครับเดี๋ยเพ้อวกพเป็นกษัสริย์ใช้เวลาเพื่อให้ถึงมกถึงใจต้งไม่รลุนแน่หลักเอาถึงใจทั้งคนทั้งแม่อสกัสไทไปคูบอลค็ไฮะไม่ตัวัริย์ไปไปคูบอลอาบญบันเฮานาะจานนองมาชิันสิเน่าสนมาะคกร์ฮตถึงมาตแก้วมาไปบรุงเทพเนี่ยเออดอันซแนเน่ไปเจ้าอยู่บ้าน้ะเจ้าสมัครีแล้วก็มีเราเพื่อเด่นเออจากในทั้งพีน้อง เฮ้ยกับมจื่อเขาเจ้าดอกไส่ตานจันททีหกวนนนอใส่ตาเอ้้างเจ๋อเนี่ยบาอันนี้าหรือมีเพินนะนี่ฮะาหรือมีเพินเมียเพินนมัดนอกบุญสมัขอาไทขอต่หี่ไยไตี้ นั่นน่ะเวะเจ้าผู้สาวบวานแตะเล้วไม่แต่งหงมากนั่นแดงอ๋อเป็นคามเปนตีพี่ยแดงได้จอกเท้าเนียนตัวเปดกับไล่เล็กนิดหน่อยั้นคลายพัดกับเท้าแต่เปนา่องโแวนจะเป็นทั้งหล่ย่ป่าแป้งยังก่อนนฮะกามัดก็จะเป็นทั้งมาไล่น้ำใจย้ำย่ำปุริบุรุษองาเนี่ยผู้สาวอนับกนั่นแดงไปก่อนเด้อผู้สาวอันดบแรกเด้อแดงไปก่อนเด้อพกกษัตริย์ผ้ทรงใจให่ดนันแปก่านเด้อพกกัตริย่ผู้ทรงใมหญดนันแดงปก่อด้าพก ตามมาเลยทัางการโตนปาสดพีน <rôle à déc> ้องบลลาเนาะสัมผัสดนเศร้าขนาดทั้นเอยุคประเดี๋ยวก็ไปเก็บเงินเสืสาวบันไดบอลลานี่ดูเปาี่็นเปียเปกียนในหัวใจครูฟอคำบนเถื่องสมรีฮอกีคำบนเถืองบคอายไปบ้านลได้มาในได้ ไว่าบุญใช่าบุญข้าเสียหนาอยู่เขาเจ้าเสียหนาหม้อเ้มีเจ้าวกสาวฟันอยู่รนดีาแลกคุณครับเจ้าจาไปตัวเขาอีกทีเด้อเอออาวเสือไปเด้อสาวข้าวบนเทือกไปก่อนเด้อสาวขานเทือกไปก่อนเด้อไปหลุดขาวบนเือกไนทางดีซะไ้ส่งไปบ้านให้รำไปร้ยปีไปม่แต่พูดต้งๆนกข้บนเนือไม่แต่พูดรอๆบ่เขาวงบ่ จากมันเคยได้สาวล้านก็เอาไปจักกันสองร้อยล้านก่นนอนเราใั่แลวเก่ามหาห้าหรอเรียนออนอกถือว่ากำไรกันแล้วกันเด้อกำไรชีวิตเอาอาจจะไปด้เจ๋งๆกันแล้วกัน,น,กน,นเรทัองผาูกค้หรือการติดตามไปได้ท้งานโต๊ะเจ้า่าพอมพนนในโต๊ะในตังขอเพื่อนว่าเป็เกิเป็นเกียรตินเราเพระวสมัคคีย์มมีอ่ให้ตังวงตังร้านเอา<ด> <ไป S 1> มีน้ำปันอีกด้ฮะกินน้ำปันรถจับบาตรนะกินน้ำปั่นรถจับบาตแมวจอกเท่าไร น่อาทกเนาะเอากโกงเสียงงานเขตในกรม้วนจะได้พีนองมวนอย่สนอให้แน่ผู้สาวสาวน่ะป๊าเมา สอยูพุ่นไหอยูพุ่นนะบอเออคมบนเดืองเออเอฟซข้าเจ้าบอกบอเออเอให้ติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยสิกลับไปห้อีกบาสนากับบาลาสิกับไปห้อสาวสิติดต่อให้ดงนะไแจกเงินสองงด้วยว่าสองเงินเดียวลาสแนลพี่น้องโอ u t u b e เบอบัาได้ก่อนบบนอวันนี้ไมบนี้ก็บบเออบัเออบ่านบน้ด้ดู ยูทูบเบอร์ยบเบอร์ยูทเบร์ยทูบเบอร์ยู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 ทบเร์ยเอร์ยูทบเบอร์ยทูบเอยูทบอยบอร์ยูทูบเบอยทบเบอร์ยูทบเบอร์ยบเบอร์ยอยบเบอร่ยงทูบอยูทเบเอร์ยูทบเบอยบเบอร์ยูทเยเยไปเลยเยเย ได้เสียวไปบ่คาอยู่รานีหมากบ่เแี่ยคบกัเนียเอ่าดะมาลเนุปในเือามวนนี่น้ขอบสาวละไร่บอนเนาะสาบุทงั่งครับบัวทางไหนเนาะไเลยนปองขึ้นไปทางเนื้อแห้งไรยที่น้อง ทางเอฟซีาเสือแดงทำยอยู่ตลอดพี่น้องมาสัตว์มาุ่เบ้งบบ้งขจสัตว์มาฝุ่นเอานแม่เอานแม่สัตว์หน้แม่สัตว์มาถือบอสเิน้จองเงิน แม่เือกี่บ้างโอ้แม่แม่ไล่แม่ไล,ล่โอ้ต้องเอาแห้งๆโลดคือว่ากับเป็นหมัดเป็นหมัดอยู่แม่เ,มเออกับเ,เป็นหมัดเป็น,นหมัด โอ้บ่ถือก้อนนะฮะบะมานเลยบะมานบะมานสู้กับนั่นบ่ได้ดอกบะถือกัะบอกเลยแมนเอาแม่กำนันน้ำผอ้โงโอ้ยบะราสิย่องเลยย่องบะไรดิย่องกระพิษผ่านลด กันันเพิ่นมาหยกผู้สาวเนาะเดนเนาะกัเบาลาวิธีเล่าแอมังอยู่น้อยหนึ่งซ้อมผวังได้สันเพิ่นเพิ่นมีผู้เบาเลยนะไม่เบาไม่ผวบมี่บอมี่คอยเคาะสือเพศได้จกไหัวได้บอกสืเพศทาหมูคอยคอได้บอกไหมแค่หมูกได้ไดเนคกพีคอยพพ์ไปก่อนแม่พอ่อมาจีบ้่บอ บ่ให้ก้าเบิ่งซื่อหอยอ้ายเนี่ยเสาจำกอรื้มแล้วอันนี้ฮะอันนี้ตุ๊กอันนี้หมกตุ๊กหมกเออได้เกาะมาเจ้าอันนี้งามตลอดได้ขั้นเบานี่ยนะแมนบ่เวลาเล่าในงามตลอดได้สื่อหมกเนี่ยนะเด้อเสนอวุ้บ้านนั่นรุ่นลงไม่วันที่เสาดิวันเช้าดิมีลำวงมีลำเรื่องวัดรุ่นลงไม่คอยอยู่แก่เกาะือกัน เนาะเสียงเสียงเสียงคือคนเหาะบ่เียเสียงเสียงคือสบบอิ๊าโทรกนันเพิ่นได้เสาวพี่น้องตอนนี้ผู้สาวก็มีแต่ผงามเนาะ้วก็มีแต่ผู้สาวเฒ่าเนาะผู้าวก็มีแต่ผู้เฒ่าอแจกเกันกระึกอ้ายเด้อ้ายเด้เด้ ได้แต่เพจจะขาสีตอบหรือบอข้าจ่าถักมากคอยตอบเสมอเนาะแมนคือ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 ่ือควคือคือคอคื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 ั้ือืองเอคคือควอมืักคอคอคือคือคือคกัคือคือกดคืัอคืวคือคคือ้ออักอคอคาออืออือคอคือคืคืคอคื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 อคอคือคืื่อออคือือือออก ขันบมหังกระจบแนนไปผู้สาวไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อวาลายแห่งลายบ่สสิไปอยู่กระวงแหล่บรรยากาศแถวในวงนะพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันเลยไปก่อนเด้อไปได้ทั้งกระเป๋าเฮาขายดีอยู่บ้ายดีอะไรดีกระเป๋าจะตึงเบิ่งพี่น้องแต่ละอันไปได้สื่อนี่ชื่อว่าบุลุกน้อแนน เป็นไรอะนะปิดห่านแล้วบ่นะฮะปิดอะไรเออพันปิดอะไรพี่รอถือว่าด้เติบเลยปิดเนาะแมนผมมีคนผมมีคนคนให้มื้อแรเมื้อว่องมาไปกินลาสัญญากรไชับย่าไทยเท่วุเนาะ เสื้อไปให้ลูกป้อนนะฮะใส่เองใสองโอ้ยใส่เองคือตันหน่อยแท้เอ้าขึ้นขึ้นขึ้นลาบโอ้ยเอาอีกแลครับเสียหลักอีกแลอ่ะเทเสียหักกเทายเ่ยนะฮะสี่สิบห้า ใครเราใส่ดูเขาเราใส่ใดคอยสิใจเองได้ดูเออเขาจะใส่ใดคอยสิใจเองจับได้จ้าวจับจับเราใส่ไม่หมดนครับแล้วจีใจเหรเจ้าปาดไห่ประจาวู่วังโคดวังโคดข้าดินดำหนักสุมขวานนอกแมนแมนไดวงคนค้าดินดำหนักสมนี่นี่ผมจำเลย ไปไปก่อนได้ปรเดีด้บคนแรกล่าหอยไหมไปห้ารอบบอลแรกจะบนหนุ่มนุ่มนะแม่เจ้าขอใช้เล้าหนุ่ม้วคขอสิจายให้ใหเอฟซีเบน้ำกัเนาอไปไปก่อนไปเลสัปาห์หนน่องห้องพัวนหนาุ6มบ้านที่6จและกาตที่ามมาด้อทั้งานเชนพัวนหนากองห้อยที่6กัทน้ำง่ายจอทั้งสามทานอยู่ปไดเจไดเขาไปเจดเซินประกุดไกลอ่านกาหน้าเวทีตัวมหักเอาขวัญใจคูฟ้อน อ่ะบุในจังหวัดระบงศ์สีคือมาเป็นเกียรติเป็นเกียรติแล้วจัดนะสากกันไปเรื่อยๆเพื่อจะทังโอกาสจะต่างเขาดันแดงประทันได้หล่อผลการสนมุกชนใจนอจ้าจักรยุส่งได้แจ่ได้ด้ทยแต่แมนว่าสื่อเพศอันตีวัสนาบ่ต้มกระนอนเจ้าพ่อพาว่ง เบาลาเห็นผู้สา้าด้่งานไปห้าเราได้พี่น้องแต่เบา,าันะเดี๋ยวปนได้น้องกับไปก,กาศในบ,อบาลอกน้องข้อเข่าก็งข้อเข่งบ้อง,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 องไปยืนบือส้อ ເພິ່ງເພິ່ນກັນນີ້ສະແກບນີ້ເລື້ອຍບັນສາ24ສິໄດ້ຖິອັບກັບສອນນໍາກັນເດີ້ມື້ນີ້ເດີ້ທໍາທ້າຈົບອີກພີ່ ไลุรบกันได้นี่ท่านทักได้บานเลยเนาะกันทกได้บานเลยอานเลยไม่ได้ปุ่นกท่่ไดุ้ดกเท่ก็จะได้กันเด้อุช้าสามยุสามแก่นเคโอ้้วใสกันแล้วลเนาะคนไเดียวคนเดียวพี่น้องเดยแต่ให้ี่น้บานจะซื้อมัสมกันนักเซกักัได้ทองได้ด้พี่น้องกระด้มากไก่ต้งคันค้มมพัดกีบแต่พี่นอคมค้้วใส่กันก่อนคมกมข้าวพกรพี่น้องโอเคโอเคไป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  ่กั <S <s right? <c ười> <c ười)> <c ười> นไงไปไปไปรับสับสลักัาไปเรื่อยๆเอฟซีทั้งนุ่เท่เมื่อไรพี่น้อง่อเน่คลิปนี้ก็เพชร่านี้แล้วพี่น้องพักกันตตามคลิปต่อไปพี่น้องสิเขาดาวทีแล้วร